สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษากันนะคะ พบกับคุณครูอภิญญาทองภูได้เลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การเจริญเติบโตของมนุษย์ 1. ลักษณะและการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ เมื่อเจริญเติบโตขึ้น ร่างกายของมนุษย์จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเพศและวัย ทำให้มีลักษณะรูปร่าง น้ำหนักและส่วนสูงแตกต่างกันดังนี้ ข้อ 1.1 ลักษณะและรูปร่าง เมื่อเจริญเติบโตขึ้นคนเราจะมีลักษณะรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปตามเพศและวัย ทำให้เกิดความแตกต่างกัน เช่น เด็กจะตัวเล็กกว่าผู้ใหญ่ นอกจากเพศและวัยที่ทำให้มีลักษณะรูปร่างที่แตกต่างกันแล้ว การถ่ายทอดลักษณะจากพ่อแม่สู่ลูก ก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้คนเรามีลักษณะรูปร่างที่แตกต่างกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการเจริญเติบโตตามวัย เริ่มตั้งแต่วัยทารกนะคะ วัยทารกก็จะเริ่มตั้งแต่แรกเกิดถึง 1 ปี วัยก่อนวัยเรียน 1-6 ปี วัยเรียน 6-12 ปี ก็คือวัยของพวกเรานั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆ วัยรุ่น 12-20 ปี วัยผู้ใหญ่ 20-60 ปี ก็จะเป็นวัยของผู้ปกครองของเรานะคะ และสุดท้ายวัยสูงอายุก็จะเป็นวัยของปู่ย่าตายายของพวกเรานะคะ ต่อไปข้อ 1.2 น้ำหนัก เมื่อทารกเจริญเติบโตขึ้น ร่างกายจะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น ในวัยเดียวกันโดยส่วนใหญ่เพศชายมักจะมีน้ำหนักตัวที่มากกว่าเพศหญิง นอกจากนี้การปฏิบัติตนก็มีผลต่อน้ำหนักตัว เช่น คนที่ชอบรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง หรือของหวานเป็นประจำ ก็จะทำให้น้ำหนักตัวมาก หรืออ้วนนั่นเองนะคะ ส่วนคนที่เบื่ออาหารรับประทานอาหารได้น้อย ก็จะมีน้ำหนักตัวที่น้อย หรือผอมนะคะ ซึ่งสามารถทราบน้ำหนักของตนเองได้โดยการชั่งน้ำหนัก ตามภาพเลยนะคะ ต่อไปข้อ 1.3 ส่วนสูง ร่างกายของคนเราจะสูงตามวัยและเริ่มคงที่เมื่อถึงวัยผู้ใหญ่นะคะ ในวัยเดียวกันโดยส่วนใหญ่เพศชายจะมีส่วนสูงมากกว่าเพศหญิง ซึ่งนอกจากเพศและวัยแล้ว ส่วนสูงของพ่อแม่ก็จะมีผลต่อส่วนสูงของลูกเช่นกันนะคะ เพราะหากพ่อแม่ตัวสูง ลูกก็จะมีโอกาสที่ตัวสูง แต่สิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราตัวสูงขึ้นได้ก็คือ การออกกำลังกายที่เหมาะสมอย่างสม่ำเสมอ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น ไข่ นม ปลาตัวเล็ก ผักต่างๆ ซึ่งเราสามารถทราบส่วนสูงของตนเองได้โดยวิธีการวัดส่วนสูงนั่นเอง ต่อไปข้อ 2 ลักษณะและการเจริญเติบโตของวัยเรียน วัยเรียนก็คือวัยของพวกเรานะคะ เด็กวัยเรียนก็คือช่วงอายุ 6-12 ปี มีลักษณะการเจริญเติบโตดังนี้ 2.1 ลักษณะรูปร่าง ช่วง 6-9 ปี เด็กชายและเด็กหญิงจะมีลักษณะที่ไม่แตกต่างกันมากนักนะคะ แต่เมื่อเข้าสู่ช่วง 9-12 ปี ทั้งเด็กชายและเด็กหญิงจะมีลักษณะเพศที่ชัดเจนมากขึ้น หรือเด็กหญิงจะเริ่มมีหน้าอกใหญ่ขึ้น เอวเล็กลง สะโพกผาย ส่วนเด็กผู้ชายก็จะเริ่มมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง ไหล่กว้างขึ้น ส่วนใหญ่เด็กหญิงในวัยนี้จะโตกว่าเด็กผู้ชายนะคะ ต่อไปข้อ 2.2 น้ำหนักและส่วนสูง ช่วง 6-9 ปี เด็กชายจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเด็กหญิง แต่เมื่อ 9-12 ปี เด็กหญิงก็จะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเด็กผู้ชายนั่นเองนะคะ จากลักษณะรูปร่างและการเจริญเติบโตดังกล่าวทำให้นักเรียนมีความคล่องแคล่วว่องไว ชอบเคลื่อนไหว ไม่ชอบอยู่นิ่ง ชอบพูดคุยและชอบเล่นกับกลุ่มเพื่อนนะคะ แล้วข้อที่ 3 การเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของตนเองกับเกณฑ์มาตรฐาน การเจริญเติบโตของร่างกายตรวจสอบได้โดยวิธีการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง และนำไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งทำให้เราทราบว่าเรามีการเจริญเติบโตไปตามวัยหรือไม่นะคะ 3.1 การชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง 1. การใช้เครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ และเครื่องวัดส่วนสูงที่ได้มาตรฐาน เราควรใช้เครื่องชั่งน้ำหนักและเครื่องวัดส่วนสูงเครื่องเดียวกันทุกครั้งนะคะ เพื่อให้ได้มาตรฐานเดียวกันนะคะ ข้อ 2 การชั่งน้ำหนักให้ยืนตัวตรง วางเท้าบนเครื่องชั่งให้เต็มเท้า โดยไม่สวมรองเท้า และไม่มีสิ่งของที่มีน้ำหนักไว้ในกระเป๋าเสื้อผ้า และให้เพื่อนช่วยอ่านค่าน้ำหนักที่ชั่งได้จากด้านบนในแนวตรง และก็จดบันทึกไว้เพื่อกันลืมนะคะ ข้อ 3 การวัดส่วนสูง ต้องยืนตัวตรง ศีรษะหลังสะโพกเป็นเส้นตรง ชิดผนังกับแถบวัดส่วนสูง ไม่เงยหน้าหรือก้มหน้า และเลื่อนไม้วัด ระดับจนชิดส่วนบนของศีรษะในลักษณะขนานกับพื้น ให้เพื่อนอ่านค่าวัดส่วนสูงได้ และก็จดบันทึกไว้เช่นกันนะคะ ค่ะ และในชั่วโมงนี้คุณครูขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆ ในชั่วโมงหน้าเราจะมาเปรียบเทียบน้ำหนักและส่วนสูงกับเกณฑ์มาตรฐานกันนะคะ สวัสดีค่ะ